饭店นะ饭馆餐馆นะคะ นี่จะเป็นร้านอาหารระดับกลางนะคะ มีให้เลือกหลากหลายนะ饭店เนี่ยก็สามารถเป็นโรงแรมก็ได้นะคะ ร้านอาหารก็ได้นะ饭馆นะ餐馆จริงๆ饭ก็คือข้าวนะคะ 餐นี่ก็แบบอาหารเนาะ 馆ก็เป็นอย่างที่บอกว่าเป็นอะไรเป็นสถานที่店แปลว่าร้านนะระดับกลางก็ราคาก็จะ อยู่กลางๆอะเนาะไม่ได้ถูกนะคะ食堂นี่คือ canteen นะคะ เป็นแบบเหมือน สถานที่ทานอาหารใน องค์กรอะไรพวกนี้นะคะในโรงเรียนในโรงพยาบาลอะไรพวกนี้นะคะอ่ะก็คือว่ามีให้เลือกน้อยนะมีให้เลือกน้อยแล้วก็ ราคาถูกนะคะ餐厅นะคะ餐厅เนี่ย ก็มีใช้นะครูเห็นอยู่นะครูอาศัยว่าครูดูป้ายนะเป็นคนสังเกตเหมือนกันนะว่าเอ๊ะเขา ใช้คำว่าอะไรอย่างในมหาลัยนะในมหาลัยก็จะมีเหมือนกัน เขาไม่ใช้คำว่า食堂นะครูเห็นเขาใช้คำว่า餐厅นะว่า餐厅กับ食堂ก็ใกล้เคียงกันนะ นะแต่ว่า餐厅เนี่ยจะดูดีกว่านะครูว่านะคะ ดูดีกว่าแล้วก็บางทีก็เป็นเหมือนร้านอาหารในโรงแรมเนี่ยค่ะ เป็นร้านแบบคล้ายๆคาเฟ่อย่างเงี้ยนะคะ ก็เรียกว่า餐厅เหมือนกันนะคะก็ดูดีหน่อยใช่ไหมนะคะ ที่นะเป็นภัตตาคารจริงๆคือคำว่าจิ๋วโหลนะคะโหลเป็นตึกเลยนะ ดังนั้นมันก็เลยดูดีหน่อยใช่ไหมเป็นตึกเลยแล้วจิ๋วเหล้านะตึกมีเหล้า นะ ภัตตาคาร